นี่นะคนไข้เป็นก้อน ถุงน้ำในข้อมือนะ เราก็ไปผ่ามาแล้วรอบหนึ่งใช่ไหม ทีนี้ ปกติเราก็แนะนำให้ลองกดดูก่อน ถ้ากดได้กดเองได้อันนี้ มีคนถามมากดได้ไหมกดเองได้ฮะ แต่ก็ถ้าเจ็บก็อย่าไปกดแรงมาก เนี่ย อันนี้มีก้อนใหม่มาเขาไปผ่ามาแล้ว ผ่าเสร็จก็กลับมาใหม่นะ แต่พยายามนะลูกนะ จะได้ไม่ต้องผ่า ได้ยินเสียงปะ
ไม่ได้ยินเลยค่ะ
แตกแล้ว
อ้าว
นี่ก้อนหายไปแล้ว เนี่ยต้องผ่าไหม ไม่ต้องผ่า
ไม่ต้อง
เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลย
เฮ้ย
ไม่เจ็บไม่ไม่เจ็บเลยค่ะ
จริงปะเนี่ย เออ เห็นไหมเนี่ย
เมื่อกี้ทำใจกัดฟันรอแล้วเนี่ย
เนี่ย ถ้ามันไม่แตกเราก็ต้องเจาะก่อนเจาะเพื่อให้มันวีค
อืม
วีคเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ <coughs> ครั้งต่อไปอ่ะ พอมันมีจุดอ่อนอ่ะ พอเรากดปุ๊บมันจะแตกง่าย แต่อันเนี้ยก็คือแตกแล้ว
อืม
แค่นี้เองนะ ไม่ต้องมีแผลด้วย
ทำไงดี
ไหนลองกระดกข้อมือดูดิ เบาปะ เหมือนปกติเลย
ใช่
เอ้า ไม่ต้องเจาะเลยเฮ้ย เสียใจไหมอะ เอามากะได้เจาะ ดูดิ ไม่ได้เจาะไม่ได้ผ่า กดอย่างเดียว ทำเองได้ ถ้าทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้มา เดี๋ยวกดให้